นี่ครับมาพอดีครับอ๋อ ปลาหรือปลาช่อนครับไม่กินน้ำกันเลย
ถ้าจะกินนี่ว่ายาก
เออ ไปอ้าวปลายังตัวใหญ่ใช่ปะ ย่างเกลือครับเอาพริกอ๋อ
นั่นแหละโอ้
สวัสดีครับมาพบผมเชฟเอียงนะครับมื้อนี้ครับปวดตาครับไปมุดน้ำห้วยมาน้ำมันบ่สะอาดปานไหนเนาะ มื้อนี้เลยให้ไงมาตึกแหสู้กินครับ อยากกินปลาบ่ต้องหาให้พ่อใหญ่หาให้กินก็ได้ แต่ว่าพ่อใหญ่ผมหน้าตาดีเด้พุ่นน่ะเบิ่งนะ เฮ้ยรอก็รอพุ่นอ้าวนี่ครับมาครับ
อายุเท่าไหร่
ลูกสมุนคู่ใจพุ่น
มากหลาย
เอากลางรถ
โอ้กลางมาแล้ว
นี่ครับมาพอดีครับอ๋อเอ้ย เงาไปน้ำป่าบ่หรือแหวานบอก
โอ้ย
อ้าวมันโดดเดี๋ยว เออพุ่นโดดไปพุ่นโอ้ย
เอ้ย
คันบ่ปวดตาลงไปน้ำกันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ มันก็ไหวแม่เถอะเหรอ
เห็นมองหันมันโดด
เห็น
จวดเลยโอ้โอ้ โอ้ได้แล้วบ่ตัวนึงแล้วมันน่ะ เอาหนึ่งสองสามเอาโชว์เนี่ย อ้าวสุดยอด ได้แล้วครับพี่น้องมื้อนี้ กี้สวยแล้ว มาเด้อครับไม่กินข้าวเหมือนกันนี่ครับก็พ่อใหญ่ตึกแหได้นี่แหละครับมีแต่ปลาคอเลย นี่ปลาคอหรือปลาช่อนครับไม่กินน้ำกันเลยครับ ใส่มีบ่ปลาน่ะ
นี่เหรอ
เส เอ้าได้อีกแล้ว
เออนี่ก็เห็นได้ที่หัว
เออซ้ำสิกินยกนิ้วนะ ซ้ำสิกิน
ถ้าจะกินนี่ว่ายาก
เออ นี่ไปวินี่เนี่ย หนึ่งสองสามนี่เอออีหลีมองนี่เลย ไปเรียบร้อยตายเป็นโตรถจะเปิดเผามันที่ล่ะ
เปิดไว้หยางมันอยู่เครื่องที่มันปิดไว้ที่โลด
นั่น
คือว่าล่ะ
นั่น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 
ตัวนี้
นั่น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 มันเต้นออกเลยโอ้โอ้
ออกมาหู
มาเนี่ยบ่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 ออกบ่ออกบ่ออกนั่นนี่เนี่ยเอานั่นนั่นนั่น
นั่นจะเป็นออก
คุบคุบคุบ
คุบหลายไปแล้วเอา
โยนถึง ยังล่ะตาวัดเนี่ยมีอีกบ่ปานบ่
นี่ตัวนี้จังแม่นนี่
กูอยู่ดินี่ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังฟัง อ้าวปลายังตัวใหญ่ใช่ปะเออสุดยอด ปลา คอใหญ่พี่น้อง
คอใหญ่คอใหญ่
เหลืองหุยเลย
พูดอ่ะ
ปลา โยนบิดบ่ล่ะ
เวียดแล้ว
ฝีมือตาวัดครับ มีแต่ปลาคอหลุนล้วนพี่น้องเอ้ยไม่กินปิ้งปลาคออบเกลือเหมือนกันนะครับพอได้กินสวยครับมาเด้อพี่น้องมากินของกันครับ
นี่ล่ะปิ้งเกลือ
ปิ้งใส่เกลือครับปิ้งอบเกลือ
เบิ่ง
เกลือครับเหยียบเหยียบเกลือ
เออเนี่ยเออ แม่มันก็เป็นบ่ฮ้อนเลยไปการอยู่กินนั่นก็ได้
นี่ครับมาพอดีกัน ย่างเกลือครับ เอาพริกอ๋อ
นั่นแหละโอ้
นี่
ตัวนี้
มาคั่วย่างเกลือครับ
แตงนั่นนั่นตัวแตงจริงตัวแตงไอ้ยังก็แตงกวา
เออ ครับ ปิ้งปลาคอที่เขาหาได้เนาะวานแหวางเว้นนั่นสุกแล้วครับ ผมไม่กินน้ำกันเด้อครับ พี่น้องพุ่นนะปลาคอปิ้งเกลือครับแซ่บๆครับพี่น้องตอนนี้ไอ้มึงสำหรับคลิปปิ้งปลาเสร็จแล้วครับ มากินน้ำกันเด้อครับ พี่น้อง